กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กับหอสมุดรัชมังคลาภิเษกวังไกลกังวล สวัสดีค่ะ วันนี้บรรณารักษ์หอสมุดได้นำภาพบรรยากาศการจัดกิจกรรม ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดณตลาดริมเลแอทหัวหิน โดยกิจกรรมที่นำมาจัดในครั้งนี้ มีกิจกรรมแจกหนังสือฟรี กิจกรรมวาดภาพระบายสี และกิจกรรมไฮไลท์ในครั้งนี้ของเราก็คือ กิจกรรมซ่อนให้หา เรื่องของสัตว์มีและไม่มีกระดูกสันหลัง โดยจะมีวิธีการเล่นอย่างไรไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราชาวบรรณารักษ์หอสมุดค่ะ มาจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดนะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมซ่อนให้หานะคะ มาให้กับเด็กๆที่มาเดินเที่ยวตลาดนะคะ ได้ร่วมกิจกรรมกันนะคะ โดยหัวข้อวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ กับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง เราก็จะมีป้ายความรู้นะคะ เกี่ยวกับสัตว์มีกระดูกสันหลังว่ามีอะไรบ้างก็เช่น ปลา สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ปีก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ แล้วก็สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังก็เช่น พวกฟองน้ำสัตว์ลำตัวกลวงนะคะ หนอนตัวแบน หนอนตัวกลมนะคะ โดยวิธีการเล่นนะคะก็คือ หยิบนะคะ หยิบแว่นขยายนะคะ ในแว่นขยายเนี่ยก็จะมีสัตว์ประเภทต่างๆนะคะ ให้เด็กๆก็ต้องเอาไปส่อง ส่องเสร็จแล้วก็เอามาใส่ไว้ในแก้วนะคะ ในแก้วเนี่ยก็จะมีบอกไว้ว่าเป็นสัตว์ประเภทอะไรบ้าง ส่องเสร็จแล้วนะคะ ก็มาใส่ไว้ในแก้วให้ถูกนะคะ อ่า อย่างเช่นอันนี้ครูสุครูสุส่องออกมาเป็นรูปอะไรคะ ปลานะคะ ก็ต้องเอาไปใส่ไว้ในอะไรคะ อ่า ประเภทปลาค่ะ อันนี้นะคะ อ่าส่องต่อค่ะ อ่า ในแว่นขยายจะมีอะไรคะอันนี้ ตุ๊กแกเป็นอะไรคะ สัตว์มีกระดูกสันหลังประเภทสัตว์เลื้อยคลาน อันนี้ อันนี้คือวิธีการเล่นนะคะ ซึ่งเราก็นำมาให้กับเด็กๆที่มาเดินตลาดนะคะ ริมเลที่สวนหลวงราชินี สิบเก้า ไร่ได้เล่นเล่นได้เล่นกันนะคะ กิจกรรมซ่อนให้หาที่นำมาเล่นในวันนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้รับความรู้เกี่ยวกับสัตว์มีกระดูกสันหลังกับไม่มีกระดูกสันหลังผ่านการเล่นเกมนะคะ ก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยเพลิดเพลินแล้วก็ได้รับความรู้ไปด้วยค่ะ